สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ Key to Success ครับ รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีนได้ จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีน รายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมไฮไลท์ของเราครับ
ลากเส้นตรงสี่เส้นผ่านจุดเก้าจุดโดยไม่ให้ยกปากกาขึ้นทำได้ไหมครับลองเขียนในของท่านใครที่เคยเล่นแล้วไม่ต้องไปบอกเพื่อนนะกูรู้กูรู้โดยปกติในห้องสัมมนาห้องอบรมห้องหนึ่งนะครับสิบสี่คนจะเขียนได้คนเดียว ธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงของเราเมื่อสิบปีที่แล้ว สามหมื่น ล้านสิบปีผ่านไปห้าหก สี่หกไปห้าหกจาก สามหมื่น กลายเป็น เก้าหมื่น โต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สิบปี ผลการสำรวจมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์สหรัฐพบว่าคนที่มีความสุขและอายุยืน เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ทำงานด้วยการพบปะผู้คน โอเคเข้าใจนะ ถ้าเราทำงานกับคอมเราก็จะไม่ได้คุย ถ้าเราทำงานกับเครื่องพิมพ์ดีดเราก็จะไม่ได้คุยถ้าเราทำงานกับเครื่องจักรเราก็จะไม่ได้คุยถ้าเราเป็นวิศวกรที่เจอแต่เครื่องจักรเจอแต่คอมไอทีเราก็จะไม่ได้คุย แต่คนเก้าสิบเอ็ดคนที่มีความสุขและอายุยืนร้อยคนเนี่ยเก้าสิบเอ็ดคนคือคนทำงานที่เจออะไรครับ เจอคนแบบเราเธอเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างเออเป็นไงโอ้ยเธอสวยขึ้นเยอะเลย
ต้องบอกว่าน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ กับเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในรายการของ Key to Success ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ แล้วมาติดตามชมกันต่อกับช่วงหน้าของรายการครับ